อย่างยิ za, ini, ่งลำดับแห่ความลำดับแห่งพระธรรมเทศนาในวันมหาพราณาอภิษานี้นตระหาัว่ามีความยินดีเชื่อชมสาธุชนตัวบริษัททุกขัานที่มาเ่อมกิจกรรมทางศาสนาอันเนื่องด้วยเทศกาลอหาพรานาเช่นนี้หรือว่าที่ชมของชาวพุทธ ที่ต้องปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องเดียวเพราะว่าคนในสังคมปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีเวลาเป็นวันสำคัญของพระพุทธศาสนาเอ่อเขาเรียกวันอะไรครับเนี่ยวันเนี่ยเขาเรียกวันอะไรวันเนี่ยเป็นวันสำคัญของพุทธศาสนาเขาเรียกวันอะไร นายองคหอาใครู้รองยกมือเนาะวันอะไรพระ่ันเทมันพี่เนี่ยัจำไม่ได้แล้วจะไปฟังกันยังไงวันอะไรนวันอะไรอ่าเป็นอะไรวันนี้เป็นวันมหาแต่ว่าวันยิ่งใหญ่ของมหาปวารณา จริงแล้วนี่การภารวนานั่นนะจะไม่ใช่เฉพาะพระสงฆ์นั้นไงครับพระสงฆ์นั่นในการภาวนากันรู้จักแก่รู้จกักอ่อนรู้จกัจกผู้ใหญ่รู้จกักคูนน้อยเขาก็ภาวนากันไม่ว่าฉันไม่ว่าเธอตอเรีกรถทิพทีเนี่ยครัคือรถทิศยที ตัวเองลงยอมรับว่าเห็นก็ตามไม่เห็นก็ตามจะอยู่ใกลก็ตามจะไกลก็ตามถ้าเห็นว่าเราเนี่ยมีความผิดหรือทำอะไรไม่ถูกก็ขอให้ตักเตือนไม่ว่าจะเป็นลูกเป็นหลานไม่ว่าจะเป็นคนแก่ว่ากันรี่จะคนหนุ่มปัากัน าจาจะถือว่าให้ปรบนาซึ่งกันและกันฉะนั้นถ้าพกเราชาวบ้านครอบครัวมีลูกมีหลานมีพี่น้องมีสามีภรรยาก็ต่างคนก็ต่างบรวนาซึ่งกันและกันเลยนะก็จะเป็นการสมานฉัน์ในปัจจุบันเนี่ยก็เรียกว่าสมานฉัน์แต่ก่อนก็เรียกว่า ทุขาสัมขจาสามัคคีแต่นี่แปลาสามานฉันแปลาบาลียังไงก็ไม่รู้เราก็าไม่รู้เขาก็แต่ว่าหลวงพ่อไปพูด่อบ่อยเขาจะจะเลือกตั้งกันที่ไหนไปว่าจาในจังหวัดจะในตำบลปายในหมนหลวงพ่อไปพูดเรื่องสามานฉันก็เอาเรื่องความสามัคคีคือไม่ให้ถือเราถือเขา นาาผิดยอมรับผิดถูก,กถูกผิได้ก็ได้เรนั้นการปารนนาในครอบครัวระหว่างสามีภรรยาถ้าเราปารานนากันนะฮะมันก็เกิดความสมานฉันก็ไม่มีความแตกแยกแล้วก็ไม่ผิดใจกันแต่ว่าขนาดเดียวกันเราไมีทิฏฐิ แต่ฉันเป็นผัวเธอนะเธอจะมาเตือนฉันไม่ได้นะฉันเป็นใครฉันเป็นผัวเธอหาเออบางทีมีนาเตือนไม่ได้ด้วยเลิหลาแข่นพิฉีตแต่แยกกันก็แต่เตือนก็ไม่ได้อยู่ในบ้านเราก็มีความแตกแยกกันอย่างลูกๆแขนทอดทำไม่ดีกิน่เหล้าเมาลาลูกก็บอกกับพ่อเอ้ยขอตีเินะอยาเมาเลยหนูอายกันลูกเกิน โอ้เป็นพ่อมันนะมันเกิดเห็นไหในตัวที่เอี่ยงนี้แล้วมันจะอยู่กันยังไงมันจะแยกแ,แตกทางกันท,ทัน์เองเพราะงั้นตรงนี้สำคัญอนนในบ้านแล้วที่ต่างคนต่างตำหนิันต่างคนให้อภัยกันโอ้โหเป็นยอดแห่งการอยรู่ร่วมเอราะงั้นตรงนี้ธรรมะครูอาจารย์สอนเมือย่างดีดลยแต่พวกเราไปข้าง,างกๆครูครูกันก็เลยกลายเป็น เอาของไม่ดีมันเป็นของดีไปเพรานั้นตรงนี้แหละรับเป็นบันมารนาทุกคนเราเอาไปใชยอย้อน่่งเป็นประโยชน์ในครอบครัวของเราอย่างดีเพราะฉะนั้นอาจารย์าก็อยากเพให้พวกเราใช้ตรงนี้แต่ทุกคนต้องลดตัวทุกทิศถือตัวว่าฉันเตาเตือนฉันไม่ได้ฉันมีความรู้เตือนฉันไม่ได้ ฉันเป็นอาจารย์เก่นฉันไม่ได้อะไรทุกอย่างละฉันเป็นรบเอิมันเกินฉันไม่ได้ก็เลยกลายเป็นตัวทิฏฐิมันมาอะไรจะทอากับทิฏฐิตัวทิฏฐิเรียว่าตัวสังขโยนําราพระอับบุตปกิเลหนักกรถือมากใครเรยนไม่ได้ให้ดีไม่ได้ใครสอนไม่ได้ แดีวความมากจะเอาไปเละความโกรธขึ้นมาตัวเองเรื่อการเป็นเรื่องผิดทางต่าทุกบ้านทุกเมืองทุกคนเรามีถ้าจะให้ดีจะต้องมีเสิียตอนนี้หลวงพอ่อกำลังประชุมแล้วก็ไปให้อูบา่าจัดครูของจังหวัดกันทบุรี ขอให้โรงเรียนทางจังหวัดจันบริี่ยเป็นโรงเรียนนำร่องการศึกษาเรียกวาา่าสร้างคนเราสร้างคนมาทงปัญญาอย่างเยียม่มยได้จะต้องมีศีลเข้าไปครอบครัอาจารยนก็ขอร้องให้ทางครูทุกโรงเรียนเนี่ยให้สอนเด็กตั้งแต่ป .2 ถูกไป ถ้าถึงปกเนี่ยให้ท่องศีลหน้าให้ได่กันทุกคนอา้าทุกคนเวลาเช้าก็นำการตัณน์ศีลที่น้ารับทงแล้วก็กว่าศีลหกครองกันทุกคนแล้วทุกคนจะได้ศีลไปจนขนาดเราแก่ๆนี้แต่ขนาดเดียวกันในปัจจุบันเนี่ยเราต้อไปสัมผัสญาตโยมร้อยคน ไหนใครว่าสินห้าใดบ้างยกมือยกมือได้แค่ยู้ติดควิดคนก็จะรวยเราขาดอนาเสียดายอำนาเสียดายถ้าคุณแค่จะว่าถิ่นห้าไม่ได้แล้วเราจะอ้างว่าเราเป็นลูกคุณชายไงเพราะสินห้าเป็นพื้นฐานของลูพุทธศาสนาเพราะนั้นขอให้เราทุกคนถ้าใครท่องไม่ได้นะท่องให้ได้เลยแล้วเป็นลูกพุทธเจ้า เวลาเย็นๆเราก็รัตนาศินเองตรวจม์กันตั้งยี่สิบนาทีในมาแล้วก็รัตนาศินแล้วก็ววรัตเองแล้วเราก็นอนกันกับสินท um ั้งวันทั้งคืนพอตื่นข้ามันจะหมดไปดั่งมันจะเสือไปบ้างตอนเย็นเราก็คลองแสงก็อามาเป็นบรรยายชิ้นไหนก็บอกว่าอามาเป็นเด็กว่า สมัยที่เป็นเด็กวัดนั่นน่ะตอนเย็นมันจะต้องตักน้ำไหลตุ่มเต็มทุกตุ่มในือวัดอาอาบจากลำคลองขึ้นมาไม่มีของนูดไม่มีอะไรอย่างนี้ให้มีนเครื่องพุ่นแพรงพอเช้าขึ้นมาน้ำตกองรองตอนเย็นก็หมดเราก็ตักเติมถ้าทุกคนท่องถึงห้าและทุกคนไม่แปลกอะไรกับเด็กวัดตักน้ำใส่ตุ่ม ตอนเย็นเราก็ตักใส่ตอนเย็นเราก็รักนาถิ่นเองแล้วก็รับถิ่นเองเรียกว่าเวัาเองเพราะถิ่นห้านั้นเป็นปัตาเวลตัดถินเป็นถิ่นปกติเป็นถิ่นเราไม่ต้องไปขอกับพระกัได้วันทุกวันตอนเช้ามันเกลียงไปบ้างตอนเย็นเราก็สอบแล้วตอนเย็นเราก็นอนจับสิ่นกันทุกคน แต่ขน,นาดียวกันในปัจจุบังเี้ร้อยคนนี่จะนอนกันสินตักงสิบคนได้หรือเปล่าถ้าจะได้ตันตามต,ต,ตัวเราไม่เคยไปว่าสิ้นกันตอนเย็นแม้กระทั่งเรามาตรงนี้นะครเรามานักติดกับพระแต่เราไม่ได้รลยเนี่ยามนได้อะไรตรงไหนไปไม่ได้มันได้อย่างไงเที่อยานโยม มาตั้งใจ่านั้นเีงแต่ไม่ได้ตัวจศีลไม่เห็นเข้าในองค์กรศีลปานาเป็นปาเป็นว่าไม่ได้้าให้ไปยังรับผิดเพรานนต้องให้ชัดเจนศีลต่างเพราะฉะนั้นเราถ้าเราได้ศีลตรงนี้ทุกคนเรานอน,อนกับศีลพระพุทธเจ้าท,ทรัสว่นานอนปกผ้านอนไม่เลื่อเลย ถ้าเราไม่ได้ติณหน้าเลยเนี่ยเรานอนเปลือยกาพระติณเป็นอภรพ์อันประเสริฐพระพุทธเจ้าจันวาสีลังอภรณังเสถังติณเป็นอภรพ์อันประเสริฐถ้าเราไม่นอนกับติณเราจะไปหกอันเพราะงั้นทุกไทยที่เกิดขึ้นมาย่างเย็นพวกเราเพราะเพราะเราขาดติณถ้าเราไม่ตัดติณได้ติณแล้วจะบอกว่า กล่าวไว้แล้วว่าสิ่งจะมีสุขก็เพราะสิ่งได้ได้ลาบก็เพราะสิ่ที่จะไปนิพพานก็เพราะสิ่งเนี่อ้เราไม่ได้เสียนั่นทาไหนไปดฉงนั้นก็ขออย่าจบเข้าใจไว้ว่าไม่ต้องพนันปะักนาตะวันพระพระเจ้าจะละมารับกับิข้าเพื่อที่เราอยู่บ้านเนี่ยบางไปไม่ได้มาวัดหรือเราจะเอาสี่ตรงไหนไปเพราะฉะนั้นเราก็จะให้พวกเราได้ในนาม แล้วก็ให้ชอวอนำวัดพระสูบ้านสร้างวิมานให้กับคเรือตอนนี้เรางพ่อสั่งยืมหนังสือแสนเน่นเอาไว้แจอ่านไปโดยเฉพาะแล้วก็ให้มนที่เป็นยอดแห่งมนต้นพุทธศาสนาไปเลยมนที่ถ้าเราสวดทุกวันสามารถที่จะปกป้องมีอนุภาพคุ้มครองพุกกตาไัยวาดภัไ อักคีไยัยโจลับไขแม้แต่มรณะไยัยบางตายก็ไม่เคยมาถึงเราเลยนายห่อน,นที่จะมาให้บรสัาคข้อ,อ,อและวก็ให้เราได้ไปตรวจผลการี่บ้านประมาณ20นาทีในครอบครัวเพื่อหวังว่าญาติยโยมนะคะับคงจะไปทำแล้วแต่เกื่อีความสุข ต่ปรารถนาสิ่งใดมันก็เกิดขึ้นได้ถ้าเราไม่มีศตเนี่ยเราจะไปอ้อนวอนขออะไรจากพระองค์พอเหมือนเด็กเด็กขึ้นเช้าไม่ทําอะไรเลยก็เป็นแบมือขอเงินจากพ่อแม่มาเหมือนไหวไหม้าเราไม่ทําอะไรคำพูจ้าวเลยก็เป็นขอทำโอ้โหหน้าสงสารท่านจะเอาอะไรมาให้เราจะนั้นอ้อนวอนอย่างดี้วไม่ได้ต้องถาม hamda